สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องคนบ้าเสื้อบอล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องคนบ้าเสื้อบอลสำหรับคลิปวันนี้นะ ผมจะพาไปดูเสื้อบอลพวกนี้คนนะเขาส่งมาให้ผมประมูลนะ ผมจะลงประมูลที่หน้าเฟซผมตามนี้เลย นี่นะ เข้าไปกดติดตามนะ กดกระดิ่ง กด Subscribe ไว้รอเลย ผมจะลงหน้าเฟซผมตรงนั้นแหละนะ ท่านเอาเงินใส่ในบัญชีธนาคารรอไว้ ได้เลย ตัวแรกนะ เป็นบุรีรัมย์ PEA นะ ปี 2010 นะ สปอนเซอร์แล้วก็โลโก้เนี่ย แน่นๆทุกจุดไม่มีแตกเลยนะ ด้านหลังก็ติดเบอร์ กีรติเขียวสมบัตินะงดงามนะ ตัวนี้ไซส์ M นะ ใครชอบก็มากดติดตามช่องผมไว้รอเลยนะครับ ตัวต่อไปมา ทีมชาติไทยนะ เป็นเสื้อผู้รักษาประตูนะ ตัวนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นฟุตบอลโลกนะ เพราะว่าไม่มีชื่อนะ เบอร์เนี่ยของแท้นะ ทั้งหน้าทั้งหลังของแท้เลย ตัวนี้ไซส์แล้วเนี่ยไซส์ L นะระบบ 40 ใครชอบก็มากดติดตามไว้รอเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง ผ่านไป2ตัวถูกใจไหมนะ ตัวที่3นะเป็นเมืองทองนะ ปี 2016 นะ ด้านหลังก็โล่งๆอย่างนี้เลยนะ ใครชอบนักเตะคนไหนก็ไม่สามารถหาเบอร์มาติดกันได้นะ ตัวนี้ก็รอบอกก็ประมาณ39 นะ สวย เสื้อที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย ผมจะทยอยลงที่หน้าเฟซผมนะ ใครถูกใจตัวไหนเนี่ยนะ ไปกดติดตามได้เลยนะ ติดตามหน้าเฟซผมได้เลยนะ ตัวต่อมานะ เป็นนกใหญ่พิฆาตชัยนาท FC นะ ตัวนี้ไซส์ L นะ หลังโล่งๆแบบนี้เลย ไซส์ L นะ ตัวนี้ราคาป้ายก็790,000 บาท ไอ้บ้า 790 บาทนะ เอาใจน้องๆหนูๆนะ ที่มากดติดตามช่องผมนะ ที่มาใหม่นะ ท่านอาจจะไปดู TikTok ใครมาหรือใครแนะนำมานะ ท่านมาถูกแล้ว นี่ผมลงประมูลคู่เลยนะ ใครเป็นสาวก4จตุรมิตรนะ นี่อัสสัมชัญนะ เอาเงินใส่ในบัญชีธนาคาร เก็บตังค์รอไว้ได้เลยนะ2ตัวนี้นะ ผมจะทยอยลงนะ ไปกดติดตามหน้าเฟซผมรอได้เลย
Okay.
ชายเลี่ยงเชียงรายชายเมียงเชียงใหม่ชายสีมีเกี้ยวนี่นะ เชียงราย ยูไนเต็ดนะ ตัวนี้ผมก็ลืมนะ ไม่ทราบปีเหมือนกันนะ อ่ะหลังก็โล่งๆนะ สวยงามนะ ใครชอบก็ ผมก็ไม่ต้องพูดแล้วนะ ไปกดติดตามรอไว้เลย นี่ขนาดไม่พูดนะเนี่ย <laughs> ต่อมานะ จังหวัดอะไรไม่มีกระเทียมนะ จังหวัดกระบี่ เอ้าทำไมอ่ะ ก็กระบี่ไร้กระเทียมทาน
กระเทียมทาน
<laughs> อะไรของกูเนี่ย ด้านหลังติดเบอร์16นะ อ่านไม่ออกนะ เพราะว่าผมก็เรียนภาษาอังกฤษป.4 8 ปีอะนะ <laughs> นะ สวยไหมนะ ใครเป็นสายภาคใต้นะ ก็ไปกดติดตามรอไว้เลยนะ ใครสะสมแนวภาคใต้นะ ไทยซีเกม เป็นแชมป์ซีเกมเลยที่ประเทศสิงคโปร์นะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ไอรอนแมนนั่นเองนะ ก็โลโก้ปากขอบนะ ตัวนี้ไซส์ L นะ ด้านหลังก็โล่งๆนะ ใครชอบนักเตะช่วงนั้นก็มีใครอ่ะ เจชนาทิพย์นะ สารัชอยู่เย็นธนบูรณ์ ใครชอบก็ไปหาเบอร์มาติดกันได้เลยนะ เดี๋ยวดูให้อีกทีหนึ่งไซส์ L จริงเปล่า ใช่ไซส์ L นะ ไปรอผมได้เลยที่รังสิต ตัวต่อไปขอนำเสนอปตท.ระยองนะ ด้านหลังโล่งนี่ สวย โคตรสวยเลยนะ เหมาะเลย สีทองสลับสีแดงนะ ผมจะเข้าปากทำไมวันเนี้ย นะ ไม่ใส่ก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวไม่ตรงตามสเต็ปช่องนะ คนบ้าเสื้อบอล ตัวต่อมานะ ผมขอนำเสนอนะ ไฟฟ้านะ การไฟฟ้าปี 2009 นะ
ว้าว
ตัวเนี้ยโลโก้เนี่ยเป็นไอ้นี่นะ เป็นเอเลี่ยนนะ ตอนนั้นผมไม่แน่ใจว่าถ้าเขาเรียกกันเอเลี่ยนเนี่ยเขาขายที่ห้างหรือที่ใดหรือเปล่านะ มันนานแล้วไงผมก็จำไม่ได้นะ แต่ว่ามันเป็นของแท้นะ เพียงแต่ว่าโลโก้เนี่ยมันเป็นเอเลี่ยนแล้วก็คือมันไม่หล่อ แต่ถ้าเกิดเป็นของสโมสรน่ะ อันนั้นน่ะโลโก้จะคมแล้วก็หล่อนะ
Okay.
เอาหลังโล่งนะ อุ้ยชอบใครก็ไปหาเบอร์เตียนได้นะ ธีราทรนะ ธีราทรยังอยู่ 2009 อยู่ไหม หรือ 2008 ผมก็จำไม่ได้นะ แต่ถือว่าก็ใครจำได้แล้วก็เป็นนักเตะที่ท่านชอบในดวงใจตอนนั้นก็ไปหาเบอร์มาติดกันได้นะ ก็สวยตัวนี้ไซส์อวยนะ ไซส์อวย <laughs> คือผมจะบอกว่าสวยเว้ย แต่ว่าใจผมอะนะ สมองผมแม่งไปไซส์แล้ว ไซส์อวย ไซส์อวย <laughs> ไซส์M นะ รอบอกก็ประมาณ 38 ถึง 39 นะ สวยนะ ใครชอบก็มากดติดตามไว้รอเลยนะ เสื้อที่ผมเอามาให้ดูวันนี้นะ ผมจะทยอยลงที่หน้าเฟซผมนะ ท่านสามารถเนี่ยนะ ไปกดติดตามรอได้เลยนะ เสื้อพวกนี้ผมไม่มีการขายหลังไมค์นะ ผมลงประมูลนะ ลงประมูล ลงประมูล ลงประมูลให้ท่านเห็น และให้เจ้าของเสื้อเขาได้เห็นนะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ ประมาณสัก84 ชั่วโมงนะ <laughs> นะก็ ใครชอบหรือ ถูกใจนะช่องคนบ้าเสื้อบอลนะผมว่าตอนนี้นะเป็นช่องที่ เอาเสื้อบอลนะ มาให้ท่านดูเนี่ย เยอะที่สุดในตอนนี้แล้วนะ ก็ ฝากไว้นะโอเควันนี้ผมขอตัวชิ่งไปก่อน มีมาอีกหนึ่งกล่องนะในนี้นะเป็นเสื้อฟุตบอลสโมสรในประเทศไทยนะผมบอกแล้ว ท่านนะกดติดตามไว้เถอะเดี๋ยวกล่องเนี้ยผมจะเปิดให้ดูคลิปหน้านะท่านกดติดตามไว้รอเลยว่ามีทีมอะไรบ้าง นะผมบอกเลย ท่านมาช่องเนี้ย ไม่ผิดหวัง
เซ็งว่ะ ปังมึงเป็นไรอ่ะ จะไปหาซื้อเสื้อบอล ไม่รู้จะไปหาที่ไหนทำไมไม่ไปกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลเรา เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็กดติดตามกันทั้งนั้นแหละ เพราะกดแล้วจะมีแต่เสื้อบอลสวยๆและสาระดีๆให้ท่านรับชมนะครับกดเลยต้องกดแล้วกดเลย